ช็อตเงินต้องการกู้เงินออนไลน์ ดูยังไงแอปไหนไม่โดนหลอกวันนี้ผมจะมาแนะนำให้ทุกคนฟังครับ โลกยุคดิจิตอลวันที่แอปพลิเคชันกู้เงินสามารถทำได้ง่ายบนโทรศัพท์ ดูยังไงแอปไหนจริงแอปไหนปลอมและที่สำคัญเลยแอปไหนถูกกฎหมาย วันนี้ครับผมจะมาแนะนำวิธีการดูง่ายๆ ซึ่งทุกคนสามารถทำตามได้เลย รวมถึง ห้า ข้อแนะนำที่เตือนสติตัวเองไว้ก่อนที่เราจะโดนหลอกสำหรับวิธีการดูนะครับให้เราเข้าไปที่ App Store หรือ Play Store หลังจากนั้นครับก็ search คำว่ากู้เงินหรือเงินกู้ครับจากนั้นให้เราดูชื่อผู้พัฒนาแอปพลิเคชัน ซึ่งชื่อผู้พัฒนานี้จะอยู่ใต้ชื่อแอปพลิเคชันนั่นเองสำหรับโทรศัพท์มือถือ Android นะครับ ส่วนสำหรับ iPhone เนี่ยให้เรากดเข้าไปหนึ่งทีก่อนแล้วก็จะเห็นชื่อผู้พัฒนา หลังจากนั้นครับเราก็เอาชื่อนี้เนี่ยไป search ใน Google เพื่อหาข้อมูลเพิ่มเติมว่าเขาเนี่ยมีตัวตนจริงหรือเปล่ายกตัวอย่างครับในโทรศัพท์มือถือของผมกด search คำว่ากู้เงินไปแล้วใช่ไหมครับ ขึ้นชื่อแรกขึ้นมานั่นก็คือแอปพลิเคชัน Money Thunder ครับ เราข้ามตัวที่มันขึ้นโฆษณาไปนะครับ ตัวแอปพลิเคชัน Money Thunder นี้ผู้พัฒนาเขาเขียนว่า เอส ซี บี Abacus ครับ ปกติแล้วเราจะคุ้นชื่อ เอส ซี บี ก็คือธนาคารสยาม Commercial Bank หรือธนาคารไทยพาณิชย์นี่แหละ ซึ่งอันนี้เนี่ยตอนแรกเราก็สงสัยครับว่า เอ้ย อันนี้เป็นชื่อของมิจฉาชีพที่แอบอาศัยชื่อของธนาคารดังๆ หรือหน่วยงานที่ทุกคนเป็นที่รู้จักแล้วมาสวมรอยหรือเปล่า วิธีการเช็คครับ เราก็เอาชื่อ เอส ซี บี Abacus นี้แหละไป search ใน Google พอเราเอาชื่อ เอส ซี บี Abacus นี้ไป search ใน Google ครับ เราเลื่อนลงมานิดนึง เราก็จะเจอเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของธนาคารไทยพาณิชย์ ซึ่งอันนี้แหละครับเป็นตัวยืนยันว่า อ๋อ ธนาคารไทยพาณิชย์เขาไปตั้งบริษัทใหม่นั่นเอง แปลว่าแอปพลิเคชันนี้น่าเชื่อถือ ไปต่อกันที่แอปที่สองที่ขึ้นในโทรศัพท์มือถือเราครับ นั่นก็คือแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Phoenix ซึ่งอันนี้เนี่ยผู้พัฒนาชื่อว่า Monix ครับ พอเราเอาชื่อ Monix ไป search ใน Google ครับ เราก็จะเห็นเลยครับว่า เอส ซี บี เขาไปร่วมก่อตั้งกับบริษัทเมื่อกี้ เอส ซี บี Abacus เกิดเป็นบริษัทใหม่นั่นเอง แปลว่าแอปพลิเคชันนี้ก็น่าเชื่อถือเช่นเดียวกัน และมีอีกอันนึงครับ อันนี้ผมจะเพิ่มเติมให้ทุกคนหน่อยแล้วกันนะครับ ว่าแอปพลิเคชันธนาคารต่างๆเนี่ย เดี๋ยวนี้เขาก็เปิดให้เราขอสินเชื่อในแอปพลิเคชันได้แล้ว ดังนั้นครับสำหรับใครที่มองหาเงินกู้หรือเงินกู้ด่วนเนี่ย ก็ลองดูในแอปพลิเคชันธนาคารก่อนแล้วค่อยไปหาแอปพลิเคชันอื่นๆครับ นอกจากนี้ผมมีข้อแนะนำ ห้า ข้ออยากจะให้ทุกคนเตือนสติตัวเองไว้เลยนะครับ จะได้ไม่ถูกหลอกครับ วิธีการที่หนึ่งอย่างที่ผมบอกไปก็คือเอาชื่อของผู้พัฒนาไปค้นหาก่อน วิธีที่สองครับนั่นก็คือว่าพอค้นหาเสร็จปุ๊บเนี่ยให้เช็คเว็บไซต์ด้วยนะครับว่าเว็บไซต์นั้นเนี่ยเป็นเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือไหม เช่นเว็บไซต์ธนาคารเว็บไซต์สำนักข่าวอย่าง Spring News Nation แบบนี้ ขั้นตอนที่สามครับเช็คว่าธนาคารเหล่านั้นหรือบริษัทเหล่านั้นเนี่ยเป็นผู้ที่ได้รับใบอนุญาตจากธนาคารแห่งประเทศไทย วิธีการเช็คครับก็คือเข้าไปที่เว็บไซต์ของธนาคารแห่งประเทศไทยนั่นเองพอเราเช็คตัวตนเสร็จสรรพเรียบร้อยครับ ขั้นตอนที่สี่ เช็คโปรโมชั่นด้วยว่าเขามีลดต้นลดดอกอะไรหรือเปล่า และขั้นตอนที่ห้าครับนั่นก็คือการเช็คดอกเบี้ยว่าสุดท้ายแล้วเรากู้ไปเนี่ย กู้ไปกู้มาดอกเบี้ยมันคุ้มทุนกับเราหรือเปล่า เห็นไหมครับว่าเรื่องราวของเทคโนโลยีไม่ใช่แค่เทรนด์ครับ แต่เป็นเรื่องที่อยู่ในชีวิตประจำวันเรา ทุกคนสามารถติดตามอัปเดตข่าวสารใหม่ๆ รวมถึงติดตามทุกเทรนด์เทคโนโลยีได้ ผ่านทางเว็บไซต์ springnews dot co dot th ครับ